อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนนะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับในรูปแบบของพอดแคสต์มาตามนัดนะครับตอนนี้นั่งอัดรายการอยู่ก็ประมาณ 6:30 น.อากาศกำลังสดชื่นกันเลยนะครับแดดอ่อนๆเริ่มที่จะมาเสียงนกก็ร้องกันเพลินเลยทีเดียวนะฮะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราวของ Moto2 นะครับหรือว่ารุ่นกลางกันนะครับกับผลโดยรวมว่าเป็นยังไงกันบ้าง4สนามผ่านไปตามจริงแล้ว Moto2 ก็มีการทดสอบรถนะครับในวันอังคารก็คือวันจันทร์เนี่ยทดสอบ MotoGP เสร็จสิ้นไปแล้วก็วันอังคารก็จะเป็นคิวของรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นกลางซึ่งเขาใช้วิธีการทดสอบแบบสลับกัน เขาจะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับใน8ชั่วโมงเนี่ยก็คือก็กินเวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะฮะสมมุติว่ารุ่นเล็กลงสนามไปอย่างเงี้ยนะครับ5โมงเย็นอย่างเงี้ยเสร็จสิ้นปุ๊บเคลียร์สนามแป๊บนึงนะฮะรุ่นกลางก็จะลงไป พอรุ่นกลางลงไปเสร็จรุ่นเล็กก็จะลงไปสลับกันไปแบบนี้นะครับก็แบ่งเป็น3ช่วง โดยในภาพรวมนั้นนะครับก็คือเจคดิกสันน่าจะเป็นคนที่มีตัวเลขเวลาที่ออกมาดูดีกว่าทุกคนนะฮะอย่างชัดเจนเลยถ้ารวมกันแล้วนะครับแล้วก็ ก้องสมเกียรติจันทรานะครับนักก้องของเราก็ถือว่ามาในกลุ่มหัวแถวเลยนะครับใน2รอบเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแต่หลายๆคนอาจจะสงสัยเอ๊ะพี่ปุ้ยครับทำไม ฤดูกาลนี้เกิดอะไรขึ้นกับก้องสมเกียรติกันแน่นะฮะการแข่งขันผ่านพ้นไปเนี่ยเหมือนจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังอีกทีนึงแต่นะครับในคลิปวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันในภาพรวมเลยนะฮะของ Moto2 นะครับว่าความเป็นไปมันเป็นอย่างไรกันบ้างกับ4สนามนะฮะที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นกันไปนะฮะทุกคนในตอนนี้คะแนนสะสมที่ออกนำไปนะครับโดดคนเดียวเลยก็คือโจโรเบิร์ตนะครับโจโรเบิร์ตนักแข่งอเมริกันนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ย69แต้ม ถามว่าออกไปนำเยอะไหมไม่เยอะครับไม่เยอะเพราะว่าคันที่2เนี่ยก็คือเซอร์จิโอกาเซียนะฮะจากทีม MT Helmet เนี่ยอันนี้ก็ไล่หลังมาแค่64แต้มนะครับตามหลังมา5แต้มนั่นเองนะฮะแล้วก็อันดับที่3ก็จะเป็นเฟอร์มินอันเดอร์แกรนะครับอันนี้มาใน54แต้มก็ถือว่าเริ่มห่างนะครับขึ้น1กับ2เนี่ยเขาคู่ขี้สูสีกันห่างกันแค่ 4-5 แต้ม แต่อันดับที่3 4 5 6ลงไปเนี่ยห่างกันประมาณ10กว่าแต้ม 20-30 แต้มลงไปนะครับนี่คือภาพรวมคะแนนส่วนน้องก้องจันทราสมเกียรติจันทรานั้นนะครับก็นะครับมีคะแนนสะสมอยู่ในคันที่14นะฮะก็ตามหลังหัวแถวอยู่ก็เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเก็บได้แค่17แต้ม ถ้าเอาไปเทียบกับในของเดิมนะครับปีที่แล้วเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าทำคะแนนเนี่ยก็เกือบจะเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะที่หายไปนะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะเอาเป็นภาพรวมของนักแข่งในระดับบิ๊กเนมหรือว่าในกลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยฮะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างในตอนนี้นะครับ โจโรเบิร์ตนะฮะผู้นำคะแนนสูงสุดนั้น เขาเป็นนักแข่งอเมริกันคนแรกในรอบ18ปีนะฮะที่สามารถจะขึ้นนำคะแนน Championship Point เนี่ยได้ ก็ต่อจากนิกกี้เฮเดนนะครับนักแข่งผู้ล่วงลับหลายๆคนก็คงจะพอจำได้ใช่ไหมครับว่า อดีตแชมป์โลก MotoGP ในปี 2006 นั่นเองซึ่ง18 ปีที่ว่าเนี่ยก็คือปี 2006 นั่นแหละฮะ นักแข่งจาก อเมริกาเนี่ยนะฮะทุกคนไม่ค่อยมีนะถ้าว่ากันตามตรงฮะแทบจะไม่ค่อยมี คือนับหัวกันได้เลยครับ โดดเด่นที่สุดคงเป็นโจโรเบิร์ตคนนี้ ในช่วงเวลาตอนนี้นะครับหรือจะเป็นช่วงเวลาใน 18 ปีมาเนี่ยก็แทบจะไม่นะฮะ ดังนั้นโจก็สามารถที่จะขึ้นนำคะแนนสะสมได้ในตอนนี้นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นต่อมาก็คือเฟรมของ Boscoscuro นะฮะ อยู่ในกลุ่มหัวแถวเลย ก็คือน่าสนใจนะครับว่า Boscoscuro เป็นเฟรมที่มีนักแข่งแค่ 4 คนนะฮะที่ได้ใช้ในปีนี้ ก็คือนักแข่งของทีม Speed Up ก็คือเฟอร์มิน อาเดแกลนะครับ 54 แล้วก็หมายเลข 21 อลอนโซ โลเปส แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือทีม MT Helmet นะครับของทางเซอร์จิโอกาเซียและก็ไอโอกุระแต่ทุกคนครับ มีแค่ 4 คันนะครับที่ใช้ Boscoscuro เนี่ยเฟรมเนี่ย แต่อันดับที่ได้คืออันดับที่ 2 โดยเซอร์จิโอกาเซีย อันดับที่ 3 เฟอร์มินาเดแกลอันดับที่ 5 ไอโอกุระและก็อันดับที่ 6 อลอนโซโลเปสครับ 2 3 กับ 5 6 นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นคาเล็กซะส่วนใหญ่ แต่เฟรมของ forward นี่ก็จะมีอยู่นะครับแต่ก็จะอยู่ในอันดับท้ายๆนะฮะ ช่วงท้ายๆกันเลยทีเดียว แต่หลักๆประมาณสัก 90% เนี่ยจะเป็นคาเล็กครับ แล้วก็จะมี Boscoscuro อยู่ 4 คัน เนี่ยฮะ Boscoscuro เนี่ยก็คือ พาตัวเองเนี่ยขึ้นมาในกลุ่มหัวแถวได้ครบเลย แม้กระทั่งนะครับเด็กใหม่ที่ เพิ่งได้ขับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอโอกุระอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังคงแบบว่าปรับเนื้อปรับตัวได้เร็วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ทีนี้นะครับนักแข่งใน กลุ่มที่เคยเป็นกลุ่มหัวแถว นะฮะอย่างหลายๆคนที่ทำผลงานได้ดีได้โดดเด่นในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย แต่มาในปีนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มแป๊ก โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังนะครับตั้งแต่สนามแรกกันเลยทีเดียว เปิดหัวมานะก็ไม่ค่อยดีมีใครบ้างนะฮะ มีโทนี่อัลโบริโน่เนี่ยชัดเจนเลยนี่คือรองแชมป์นะครับเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง โทนี่อัลโบริโน่ตอนนี้คะแนนสะสมอยู่ในคันที่13นะครับ ก็คือ มาร์ควิดีเอสนะหมายเลข14เนี่ย เก็บได้แค่18แต้มนะครับ ห่างจากหัวแถวเนี่ยโอ้โหนะฮะตั้งเกือบ2สนามนะครับถ้าตีเป็นจำนวนสนามเนี่ย ถือว่ามากมายเลยทีเดียวนะฮะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่รู้ถามว่า ออกสตาร์ทได้ดีไหมนะครับ qualify ได้ดีไหม หรือแม้กระทั่งการฝึกซ้อมได้ทำได้ดีไหม โทนี่เหมือนจะทำได้ไม่ค่อยดีทั้งทุกรอบเลยนะฮะจริงๆ คือการซ้อมที่เคยโดดเด่นเนี่ยก็หายไปครับคือไม่ดีตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วเอาง่ายๆแล้วก็ในการแข่งขันบางทีบางสนามนะฮะก็ สามารถที่จะขึ้นมาได้ใน ลุ้นใน top 6 top 7อย่างเงี้ยอยู่ๆก็แบบล่วงไปแบบเฉยๆนะครับแบบว่าหายไปเลยแบบ เหมือนประมาณว่าโดนแซงง่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะผิดสังเกตไปหน่อย นักแข่งอีกคนนึงก็คือเพื่อนร่วมทีมของเขานั่นแหละนะครับฟิลิปซาลักนะฮะ คนนี้ก็คือปีที่แล้วเนี่ยผลงานก็ถือว่าโอเคเลยนะโดดเด่นใน top 6 top 7ได้สบายนะครับอันนั้นอยู่ทีมเกรซินี่ แต่ในปีนี้เขาก็ย้ายมาอยู่กับโทนี่อัลบริโนนะฮะในมาร์ค VDS เนี่ย ฟิลิป ซาลักเนี่ยอันดับที่16เองครับตอนนี้โอ้โหเรียกว่าเลวร้ายกว่า เพื่อนร่วมทีมซะอีก นักแข่งอีกคนหนึ่งก็คือ เจคดิกสันนะฮะ เจคดิกสันนะครับในปีที่แล้วทุกคนได้เห็นใช่ไหมฮะว่าสามารถที่จะชนะการแข่งขันได้นะฮะ สามารถที่จะมีโพเดียม qualify อะไรต่างๆมาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ในฤดูกาลนี้รู้สึกว่าการล้มเนี่ยจะเป็นปัญหาของ เจคดิกสันพอสมควรนะฮะทุกคน เจคดิกสันทุกคนแทบไม่น่าเชื่อนะครับใน วันนี้นะฮะในสีเสื้อทีมใหม่ก็คือ CF Moto เนี่ยนะครับ Aspar Team เนี่ยอยู่กับฮอเฮมาร์ติเนสเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่เรียกว่าผู้สนับสนุนก็คือ CF Moto อันดับที่30ครับ30เนี่ยก็คือล้มไม่จบการแข่งขันไป3ครั้งเลย แล้วก็ไม่มีคะแนน ตอนนี้เจ็คดิกสันเนี่ย0แต้มนะฮะโอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับนักแข่งชาวอังกฤษนะ เจ็คก็คือนักแข่งที่มีประสบการณ์สูงคนหนึ่งนะครับด้วยอายุอานามตอนนี้ก็ถือว่า เรียกว่ามากมายกว่าน้องๆคนอื่นเนี่ย นะฮะอายุก็20ปลายๆแล้วตอนนี้ครับ ก็เกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนยังไม่รู้นะฮะแต่หมายถึงว่าการเซตรถหรือว่าปรับตัวไม่ได้กับยางกับอะไรยังไงกันหรือเปล่านะฮะถึงได้ไม่มีคะแนนทั้ง4สนามเลยแล้วก็เป็นการพลาดล้มไปถึง3ครั้งนะฮะ อีกคนนึงก็คือน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับถ้าจะพูดถึงในเรื่องของนักแข่ง big name ในปีที่แล้วนะครับที่ฟอร์มจะ drop ไป ก้องสมเกียรติจันทราในตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับที่14นะครับก็คือตามหลังโทนี่อาวาริโนมาแค่1แต้มเนี่ยก็เก็บได้แค่17แต้ม เปิดหัวมาสนามแรกในกาตาร์นะฮะจบในอันดับที่11ซึ่งในตอนนั้นผมก็ยังมองนะครับว่าก็ยังคงแบบเป็นฟอร์มที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรนักเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ Moto2 เนี่ยเขาจะมีนักแข่งหลายคน30ต้นๆนะครับมันไม่ได้มีแค่22คันเหมือน MotoGP นะดังนั้นคนที่ได้คะแนนใน อันดับที่10นะครับใน top 10 11 12เนี้ยยังถือว่าโอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งในที่กาตาร์เนี่ยมันจะมีนักแข่งหลายคนนะครับที่เป็น big name เหมือนกับก้องนะแล้วทีนี้ผลงานก็แป๊ก อาจจะตื่นสนามหรืออาจจะอะไรยังไงไม่รู้หรอกนะแต่ก็คือมันร่วงไปหลายคนน่ะขนาดระดับเฟอร์มินเดแกรนก็ร่วงไปใช่ไหม ก็เลยมองว่าโอเคนะครับตอนนั้นคือเรายังไม่รู้นะว่า3สนาม ถัดจากนี้มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่พอมาสนามที่10ที่โปรตุเกสก้องก็ จบได้ในอันดับที่10แล้วก็ที่เร็วล่าสุดก็จะเป็นที่สหรัฐอเมริกานะฮะที่ออสตินเนี่ยอันนี้จบอันดับที่21ครับ แล้วก็สนามที่4นะฮะในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเฮเรสที่สเปนก็จบอันดับที่10เลยทำให้ตอนนี้คะแนนก็อย่างที่บอกไปนะครับ17แต้มนี่ก็ห่างหัวแถวอยู่เนี่ยโอ้นะครับพอสมควรเลยละหัวแถวนี่มีเขามี69แต้มกันเลยทีเดียว เห็นไหมครับว่า มันจะสวิงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับในปีที่แล้วเนี่ยปีแล้วเนี่ยก็คือถ้าเอาเป็นช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะเปิดหัวมาเนี่ยก็จะได้ลุ้น top 10แบบชิวๆนะครับไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนะฮะ แล้วก็นะครับนักแข่งน้องใหม่นะฮะที่ผลงานในปีนี้มันก็มีหลายคนละนักแข่งน้องใหม่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดนิสอองชูนะครับไม่ว่าจะเป็นดิโอโกโมเรล่าไม่ว่าจะเป็น จอเมียมาเซียนะครับหรือจะเป็นอายุมุซาสกิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คนที่ผลงานได้ดีที่สุดก็คือเดนิสออนชูนะครับ อยู่ในอันดับที่ 19 นะฮะ Red Bull KTM ครับ ก็มีคะแนนไปสนามเดียวนะครับก็คือสนามล่าสุดมี2สนามครับสนามแรกก็จบอันดับที่ 15ก็รับไป 1 แต้มครับ สนามที่4นะฮะที่เฮเรสก็จบอันดับที่ 14นะครับก็รับไป 2 แต้มก็เลยทำให้ออนชูเนี่ยมี 3 แต้มนะครับในขณะที่ โมเรล่าก็มี 2 แต้มนะครับดิโอโกโมเรล่านะครับนักแข่งบราซิลนะฮะของทีม อีจันทรานเรซซิ่งทีมเนี่ย อันนี้ก็คือมีแต้มไปแล้วส่วนอีก 2 คนที่เหลือนะครับก็คือทั้ง อายุมุซาสกินะครับแล้วก็แชมป์โลก Moto3 ปีที่แล้วนะครับเจมี่มาเซียเนี่ยอันนี้ยังไม่มีแต้มนะฮะ moment และทีนี้เป็น moment ของ นักแข่ง big name ที่ เจ็บนะครับเจ็บหนักกันไปเนี่ย นั่นก็คือ พ่อหนุ่มคอไลน์ของเรานะครับไอรอนคาเนต ไอรอนคาเนตในตอนนี้เนี่ยนะฮะคะแนน สะสมของเขาเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 7 ครับ อยู่ในอันดับที่ 7 ก็คือ เปิดหัวมาในสนามแรกก็โอเคดีนะครับก็คือคว้า pole ทำ fastest lap แต่ก็จบได้แค่ที่ 10 ครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเลวร้ายแล้วก็มาชนะได้ในสนามที่ 2 และสนามที่ 3 ก็จบอันดับที่ 9 แล้วก็ในเฮเรสบ้านเกิดเนี่ยนะครับก็คือ ไม่สามารถแข่งขันได้นะครับก็คือถึงขั้น กระดูกกระเดี่ยวหักกันเลยทีเดียว ก็เลยทำให้ไม่มีแต้ม นะฮะไม่รู้ว่าในอีกประมาณสัก สัปดาห์กว่าๆนะครับสนามที่ 5 ที่เลอมองในฝรั่งเศสเนี่ย คาเนตจะกลับมาทันหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้ก็ถือว่า ผลงาน ยังคงได้ลุ้นอยู่นะครับถ้าสมมติว่ากลับมาได้ดีนะเพราะว่าเคยเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ชนะมาแล้วนะครับ เพราะว่าในปีนี้นักแข่งที่ชนะมาแล้วเนี่ย มีอยู่ก็เฟอร์มินาเดแกลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เซอร์จิโอกาเซียอย่างเงี้ยนะครับชนะมาได้แล้วก็อลอนโซโลเปส จะมีอยู่แค่4คนนะครับรวมทั้งอารอนคาเนตด้วยเนี่ยที่ชนะคือผู้นำคะแนนสูงสุดเนี่ยเขายังไม่ชนะเลยนะครับโจโรเบิร์ตเนี่ยนะฮะ ก็คือมีโพเดียมอันดับที่2เนี่ยถึง3สนามติดต่อกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคน แล้วก็มีสิ่งไหนบ้างนะครับที่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ก้องสมเกียรติแบบยาวๆเนี่ยนะครับ เป็น KTM นะครับอีก moment หนึ่งที่น่าสนใจเป็นทีมแห่งแชมป์โลกนะครับทีมแชมป์เก่า ก็ขุมพลังของนักแข่งหน้าใหม่นะฮะหมายเลข53เดนิสอองชูอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นน้องใหม่ที่ดีที่สุดแต่ก็อันดับก็ไม่ได้ถือว่าดีมากมายหมายความว่าคะแนนสะสมก็อยู่ในขั้นที่19ลงไปนู่นครับ แล้วก็เชอร์จิโนเวียติ นักแข่งประสบการณ์สูงอีกคนนึงนะครับอยู่ในหลายๆทีมมาเป็นหนึ่งในนักแข่งที่เคยชนะการแข่งขันนะครับในเมื่อก่อนนะ แต่ในปีที่แล้วก็เปลี่ยนค่ายย้ายทีมพอมาปีนี้ก็มากับ KTM ซึ่งเรามองว่าเป็นทีมที่น่าจะมีศักยภาพมีประสบการณ์ที่ดีทีมหนึ่งเพราะว่าก็ประสบความสำเร็จนะครับจากแชมป์โลกมาหลายๆคนอย่างเงี้ย แต่วีเอตินะครับก็มีคะแนนสะสมในคันที่ 9 ในตอนนี้ แม้ว่าจะจบใน top 10 ตลอดครับ ก็คือสนามแรกอันดับที่ 9 ต่อมาโปรตุเกสอันดับที่ 7 อเมริกาจบที่ 10 แล้วก็เฮเรสจบที่ 9 ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ทรงๆนะเมื่อเทียบกับผลงานเก่าของตัวเอง เมื่อเทียบกับทีมต้นสังกัดใหม่ที่เรามองนะครับว่ามันน่าจะโอเคกว่าทีมอื่นๆเนี่ย อันนี้ถือว่า ผมถือว่าแค่พอใช้แล้วกันนะครับไม่ได้มองว่าดีงามยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้นนะครับตามจริงมันควรที่จะดีกว่านี้อะไรประมาณนั้นแหละนะฮะ แล้วก็พวกที่อยู่ในหัวแถวนะครับแต่ก็ยังไม่แผ่วเลย แม้ว่าอาจจะไม่ได้ลุ้นแชมป์โลกอะไรนะครับในหัวข้อนี้เนี่ยอย่างมานูเอล กอนซาเลส หมายเลข 18 นะครับของเกรซินี่ซึ่งปีแล้วเนี่ยก็อยู่กับยามาฮ่านะครับอยู่กับ VR46 Master Camp ปีนี้ก็ยังถือว่าดีนะครับดีเลยล่ะก็คือมีโพเดียมไปแล้วเนี่ย2ครั้งนะครับคว้าโพลไปแล้ว1ครั้ง เป็นนักแข่งที่น่าสนใจคนหนึ่งเลยนะครับมานูเอล กอนซาเลส แล้วก็ไอโอกุระ นะครับพวกนี้ก็คืออยู่ในลุ้นใน top 6 top 7 อย่างเงี้ยนะครับยังไม่ได้บอกว่าแตกแถว อลอนโซโลเปสอย่างนี้ อารอนคาเนตอย่างนี้นะครับพวกนี้ก็ถือว่ายังคงโอเคอยู่นะฮะ แล้วก็นักแข่งที่ร้อนแรงนะครับที่โดนจับตามองน่าจะมากที่สุดเลยนะครับในก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดมาเนี่ย เฟอร์มินาเดแกลนะครับเพราะว่าเป็นนักแข่งคนเดียวที่ ได้เซ็นสัญญาแล้วนะครับกับทางMotoGP ก็คือจะขึ้นมาอยู่กับดูคาตินะฮะทุกคนแต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าดูคาติเนี่ยจะจับเขาไปไว้ในทีมไหนแต่เซ็นมาแล้วนะครับสัญญา2ปีแล้วนะฮะเห็นบอกว่าได้รถสเปคโรงงานซะอีกเนี่ย ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้สมศักดิ์ศรีนะว่าที่นักแข่งน้องใหม่ คือมาใจหายใจคว่ำในสนามแรกครับเปิดหัวมาเนี่ยในกาตาร์ไม่มีแต้มนะครับจบอันดับที่16หลังจากนั้นมาในปอร์ติเมาก็ดีขึ้นนะครับจบในอันดับที่4แล้วก็ในอเมริกาจบอันดับที่3นะครับก่อนที่สเปนนะครับในเฮเรสบ้านเกิดเนี่ยอันนี้ก็ perfect ครับก็คือคว้า pole นะฮะออกสตาร์ทคันแรกแล้วก็ชนะการแข่งขันได้ก็เป็น1ใน4ของนักแข่งนะครับ1ใน4คนของนักแข่งในตอนนี้ที่สามารถชนะการแข่งขันได้ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมน่าสนใจนะฮะทุกคน ทีนี้มาดูที่น้องก้อง สมเกียรติจันทรานะครับที่หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมคนใหม่หรือเปล่าซึ่งผมก็เคยวิเคราะห์ไป 2-3 หัวข้อนี้มาโดยตลอดนะฮะ ถ้าจะว่ากันในสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือ ก้องเนี่ยนะครับก็เหมือนจะดีในช่วงการฝึกซ้อม ในรอบที่2เนี่ยจะมาดีอยู่ พอจะ final กันจริงๆเนี่ย อันนี้ก็คือจะมีปัญหา แต่มีปัญหาเนี่ยก็คือไม่สามารถลุ้นในกลุ่มหัวแถวได้นั่นเองนะฮะทุกคน แม้ว่าจะเอาตัวรอดได้นะครับใน Q2 เนี่ยนะฮะ14 คันแรกเนี่ยก็คือเอาตัวรอดได้แน่ๆละ แต่นะครับมันไม่สามารถที่จะมี grid start ที่แบบว่าอาจจะลุ้นประมาณสัก2แถวแรก3แถวแรกอะไรอย่างเงี้ยได้ นั่นก็คือสิ่งที่เห็นนะฮะไม่รู้ว่า3สาเหตุที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยมันจะไปมีผลยังไงเพื่อนๆลองวิเคราะห์ช่วยกันมาฮะ ปีที่แล้วก็คือเพื่อนร่วมทีมนะครับคนเก่าคือไอโอกุระเนี่ย ก็ยังแบบว่ามีระดับเลเวลที่มันใกล้เคียงกัน ดังนั้นนะครับข้อมูลมันสำคัญนะฮะที่จะช่วยเหลือกันในการที่จะหา setting รถที่ลงตัวที่สุดเนี่ยแต่มาในปีนี้เป็นน้องใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็คือมาริโออาจีเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ข้อมูลไม่พอ หรือทีมงานใหม่นะครับที่บอกว่าประสบความสำเร็จมาอย่างสูงกับ KTM เนี่ยบางที การทำงานมันอาจจะยังไม่คลิกกันก็ได้นะฮะ มันทำงาน คนละส่วนกันนะฮะคนละนักแข่งคนละคนกันอย่างเงี้ยไม่ใช่จะไปบอกว่าจะไปทีมกับทีมไหนก็คงจะสำเร็จได้ในตั้งแต่เร็ววันเลยเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นในเรื่องของยาง ไม่มั่นใจนะฮะว่าไอ้เรื่องของยางดันลอปในเมื่อก่อนนะฮะกับยาง Pirelli ในปีนี้เนี่ยอาจจะยังแบบว่ามีความแตกต่างกันจนเกินไปนะฮะที่ไม่สามารถที่จะหา setting ที่ลงตัวได้ตรงนั้นกันหรือเปล่า อย่างในเฮเรสนะครับที่เกิดปัญหาคือเป็นในเรื่องของที่ก้องเขาบอกนะเรื่องของ การไปเหยียบน้ำเหยียบอะไรอย่างนี้ความไม่สมบูรณ์ของสนามนะครับมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับนักแข่งทุกคนนั่นแหละอยู่ที่ว่าจะไปเหยียบเมื่อไหร่จุดไหนยังไงบ้าง แล้วก็อาจจะเจอคนอื่นขวางอะไรต่างๆ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองก็คือการวางแผนการทำงานในทีมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สามารถปรับปรุงได้อยู่จะเข้า pit ตอนไหนจะออกมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับปล่อยรถออกมาตอนไหนจะเรียกเข้า pit จะเปลี่ยนยางจะใช้เวลา ช้าเร็วยังไงกันบ้างเนี่ยเพราะว่าด้วยจำนวนรถมันเยอะครับบางทีมันก็โดนขวางโดนอะไรโดยปริยายนะ ว่าเข้าไปเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ดังนั้นนะครับว่าถ้ารีบนะครับต้องรีบๆหน่อยนะฮะต้องวางแผนดีๆหน่อย อย่างเช่นน้องใหม่ที่เข้ามาในทีมเนี่ยนะครับว่ามันจะต้องมีการออกไปอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยอันนี้ผมเห็นว่ามันเหมือนมันยัง กักกักเก๊ๆกังๆกันอยู่นะครับเพราะว่า Moto2 เขามีรถแค่คันเดียวนะ มีรถแค่คันเดียวในการใช้งานเนี่ยบางที setting นานเกินไปหรือเปล่านะครับหรือยังไงออกมาแล้วเจอการจราจรที่หนาแน่นอย่างเงี้ยก็ทำให้ไม่สามารถที่จะกดเวลาได้เหมือนในเฮเรสนั่นแหละนะครับทุกคนเอานะครับนี่คือภาพรวมของ Moto2 นะครับรวบรัดตัดตอนมาฝากรวมทั้งเรื่องราวของน้องก้องสมเกียรติจันทรากันนะฮะทุกคนสนามต่อไปจะมาในวันที่ 10 11 12 นู่นเลยนะครับวันนี้ก็วันที่ 3 แล้วใช่ไหมเหลือเวลาอยู่แค่สัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็มาคอยลุ้นคอยเชียร์กันนะครับสำหรับน้องก้องสมเกียรติจันทราแล้วก็นักแข่ง Moto2 กันนะครับว่า4สนามผ่านไปได้ประสบการณ์มาแล้วเนี่ยสนามที่ 5 ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับทุกคน